สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม Line Ranger Thailand กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเปิด Gacha กันใน part ที่ เจ็ดสิบห้า กันแล้วครับ เย้โอเคเลยนะครับผม ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับ part นี้และ part ต่อๆไปก็จะกลับมาเป็นโหมดปกติแบบเดิมนะครับ ก็อาจจะมีแบบอย่างเช่นเปิดได้ตัวห่วยๆก็อาจจะมีคำหยาบบ้าง แต่จะเป็นหยาบแบบเพราะๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นไอ้จิ้งจกหางขาดอะไรประมาณนั้น จะได้ไม่เบื่อนะครับ ก็กลับมา cast ในแบบตัวเองละ ยังไงผมเองก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับ ที่ไม่ชอบ part ที่ เจ็ดสิบสี่นะฮะ ยังไงผมเองก็ต้องขอโทษด้วย แต่เท่าที่ผมไปดูมานี้ก็มี dislike ตั้ง สามสิบ คนกดไลค์แม่ง สี่ร้อยเก้าสิบสี่ คลิปแม่งยังผ่านไม่ถึงหนึ่งวันเลยแม่งมียอดวิว สี่พัน กว่า โอ้โห เป็นอะไรที่ผมดีใจมากนะครับ แต่แต่ถึงยังไงผมก็ไม่อยากจะหยาบแบบนั้นอีกนะครับ เพราะว่าผมไม่ถนัด ถ้าใครที่ติดตามผมมานานนะครับ เราไปดู part ที่ เจ็ดสิบสี่ เนี่ยก็จะดูรู้เลยนะครับว่าเวลาผมพูดหยาบเนี่ยมันเหมือนกับพยายาม เหมือนกับเพื่อนผมนะครับ ที่ไปลองดูคลิปมาเพื่อนผมก็บอกว่าเออ มันฮาตรงที่นิวพยายามหยาบนี่แหละ <laughs> คือผมพูดหยาบออกคลิปไม่ค่อยเป็นนะครับ คือไม่อยากจะหยาบ คือมันไม่ถนัดนั่นเอง คือเอาเป็นว่าเอาเป็นตัวของตัวเองจะดีที่สุดนะครับ ยังไงผมเองก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ คือวิวแม่งแบบเยอะมากอะ เยอะจนแบบตัวเองตกใจว่าเฮ้ย ไอตัวเงินตัวทองแบบยังไงแบบลงคลิปแบบนี้ไปมีคนชอบขนาดนี้เลยเหรอวะ อะไรประมาณเนี้ยมันอาจจะแบบดูไม่น่าเบื่อเหมือนคลิปเก่าๆนะครับ ที่แบบว่าเปลี่ยนสไตล์บ้าง แต่มันหยาบเกินไปนะครับ คลิป hardcore นั้นก็จะเป็นคลิปเดียว และคลิปสุดท้ายของผมนะครับ ที่จะทำแบบ hardcore หยาบถ่อยสถุนขนาดนั้นก็ตามนั้นนะครับ ถึงจะได้วิวเยอะขนาดไหน คนกดไลค์เยอะขนาดไหน มีคนคอมเมนต์ว่าชอบมากกว่าคนที่ไม่ชอบสักขนาดไหน ผมเองก็ยังจะเลือกข้างที่ไม่ชอบซะมากกว่านะครับ เพราะว่าหนึ่งมันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับ caster ที่แบบรุ่นที่แบบอายุน้อย ที่มาดูคลิปนี้แล้วแบบเฮ้ยเหี้ยพี่แม่งพูดหยาบแล้วแม่งดังว่ะมีคนชอบกูเอาไปทำบ้างดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี และอีกอย่างหนึ่งคือ channel ผมเนี่ยอาจจะมีเด็กที่ติดตามกันเยอะนะ พวกเกม Line Rangers พวก Cookie Run เนี่ยยังไงก็ต้องมีเด็กอยู่แล้วแหละนะครับ ผมไม่อยากทำให้พวกเขาผิดหวัง ยังไงผมเองก็ต้องขอโทษอีกทีนะครับ กับ Line Ranger เปิด Gacha part ที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ อันนั้นผมลอง hardcore เฉยๆนะครับ อันนี้ก็เข้าสู่โหมดปกติแล้วนะ ก็โอเคนะครับ ก็เข้ามาสู่ช่วงการเปิด Gacha part ที่ เจ็ดสิบห้า กันเลย ส่วน ไอ ดี ไลน์ ด้านบนนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ของเพื่อนผมนะครับ ก็ add add กันไปได้นะฮะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น Facebook และ FanPage ของผมนั่นเอง แล้วต่อมานะครับ คุณเองก็อย่าลืมแวะเข้าไปดูร้านขายเกม Steam ในราคาถูกนะครับ ชื่อร้านก็คือ Panda Lamon ก็ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปเปิด Gacha เนี่ย คุณเองก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เกี่ยวกับคลิป ก่อนที่จะเมน ไอ ดี ของแต่ละท่านลงไป โอเคนะครับผม เราก็ไปลุ้น Gacha กันเลยดีกว่าครับ เอานะครับผม เราก็มาลุ้น Gacha แบบ PLATINUM ห้าตัว บวกอีกหนึ่งตัว เปิดได้ตัว ห้า ดาวถึง เจ็ด ดาว นั่นเองใช้เพชร หนึ่งร้อยห้าสิบ Ruby ซึ่งกิจกรรมอีเวนต์คูณสอง หก ดาวและ เจ็ด ดาวเนี่ยยังไม่หมดนะครับ กิจกรรมนี้ก็จะหมดวันที่ สาม เดือนที่ สี่ เวลา สามทุ่มห้าสิบเก้า นาทีนะครับ ใครที่มี Ruby อยู่ก็รีบเปิดกันซะ หรือจะเปิดใกล้ๆช่วงหมดกิจกรรมก็ได้อาจจะได้ตัวดีๆ แบบคลิปผมที่ผ่านๆมาที่ได้เจ้าเอ่อเทพยุทธนะครับ มาฮะ กฎของเพื่อนผมก็คือไม่ต้องกดข้ามนะครับ แบบเดิมเลยกดไปฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ Ruby กดโอเคไปครับ นะฮะมาลุ้นด้วยกันครับว่าจะได้ตัวใหม่หรือไม่นะอันนี้ผมก็ตั้งกฎไม่ได้นะว่าจะลบ Ranger ตัวไหนเพราะมันเป็นรหัสของคนอื่นนะครับตัวแรกโผล่มา โอ้โหเจตแมน โอ้โหเมื่อกี้กูนึกว่าค้าง <laughs> นึกว่าได้ตัวใหม่โอ้โหกูเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแบบว่าเปิดมาแล้วได้ตัวใหม่นี่เงิบเลยนะครับบอกเลยนะฮะตัวต่อไปครับ ปั๊บโอ้โห โอ้โหได้ตัวเดียวกับกูเลยเว้ย ห้าดาวสองตัวแล้วนะครับ นี่มันใช่กิจกรรมคูณสองหกดาวถึงเจ็ดดาวหรือเปล่าวะ ห้าดาวมาสองตัวแล้วครับตัวต่อไปครับ ปั๊บโอ้ยตัวเหี้ย โอ้โห อือไอตัวบ้านรวย โอ้ย แม่งได้ robot เอ็กเวิร์ดโอ้โหตัวใหม่ด้วย รหัสเพื่อนแท้ๆทำไมมึงถึงทำกับกูอย่างนี้ตัวต่อไปครับปั๊บฮิปฮอปมาอีกแล้ว ผัวเมียนะฮะฮิปฮอปกับลีอานั่นเองนะครับคลิปผมที่ผ่านไปก็มีลีอานะครับคลิปเพื่อนของผมก็ต้องมาฮิปฮอปนะครับผัวเมียคู่นี้นี่ได้กันทุกวันนะครับผม ได้เสียในเรื่องการแทงไพ่อะไรประมาณนั้นนะครับต่อไปครับ ปึ๊บอืมไว้โอเคยังดีนะฮะค่าดาวสี่ตัวแล้วนะครับมีตัวใหม่มาตัวเดียวนั่นก็คือหกดาว นะครับก็ตัวสุดท้ายครับจะได้อะไรเอ่ย ไม่ใช่เปิดมาไม่ได้ตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะ ฮึกปับโอ้ยกินาลีอืมสุดยอดก็โอเคนะครับก็ถือว่าได้ห้าดาวมาห้าตัวนะครับแล้วหกดาวตัวใหม่มาอีกหนึ่งตัวนะครับก็ถือว่าดีดีด้วยนะมันเป็นรหัสของเพื่อนนะดีมากดีจริงๆเลยมึงเนี่ย